ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้กับโพลมหาชนสุดยอดนักร้องหญิงแห่งปีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อวานเราก็รู้กันแล้วนะคะว่าคนไทยยกให้นักร้องชายคนไหนเป็นสุดยอดนักร้องชายแห่งปี วันนี้ค่ะโพลมหาชน Thailand People Chart พาคุณผู้ชมมาฝั่งนักร้องหญิงกันบ้างนะคะ เช็คความฮอตกันหน่อยว่า นักร้องหญิงคนไหนจะเป็นนักร้องหญิงแห่งปี 2558 ค่ะ อันดับ 10 เป็นที่ยืนของสาวเสียงพินจินตราภูลาภลูกคอ 9 ชั้นขนาดนี้ยังอยู่ในใจแฟนเพลง 2.96% จากทั้งประเทศ ตามมาติดๆอันดับ 9 กับดูโอเสียงดี นิวจิ๋วกับคะแนนนิยมจากคนไทย 3.10% ด้านอาร์ตตัวแม่ปามี่ขนาดปี 2558 นี้ เธอไม่มีผลงานเพลงใหม่ๆ มาให้แฟนๆ ได้ติดตามกัน แต่ว่าแฟนเพลง 3.66% ก็ยังปลื้มนะคะ รั้งอันดับ 8 ไปสวยๆ อันดับ 7 นักร้องเจ้าของรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรม NineEntertain Award ปานธนพรครองใจคนไทย 3.81% และลูกทุ่งหน้าสวยเสียงหวานฝนธนสุนทรกระแสของเธอก็ยังเรื่อยๆมาเรียงๆอยู่ในอันดับ 6 ของโพลนี้ไปได้ด้วยคะแนนนิยมจากคนไทย 4.20% ค่ะ อันดับ 5 ลูกทุ่งหมอลำเสียงแหบสิริพรอำไพพงศ์ปีนี้เธออายุ 51 แล้วนะคะ แต่ยังแรงไม่แพ้ใครแฟนเพลง 4.37% โหวตให้เธอ ด้านหญิงลีศรีจุมพลปีนี้กระแสแผ่วไปนิดนึงจากปีที่แล้วครองแชมป์อันดับ 1 ปีนี้คนโหวตให้เธอแค่ 6.41% ก็เลยหล่นฮวบมาอยู่อันดับ 4 ฟากสาวดาแอนโดรฟินค่ะก็ตกจากอันดับ 2 เมื่อปีก่อนมาอยู่อันดับ 3 ในปีนี้ด้วยคะแนน 6.98% ส่วนตั๊กแตนชลดาเนี่ยนะคะ ปีที่แล้วอยู่อันดับ 5 ค่ะ กระแสเธอกลับมาเปรี้ยงอีกครั้งจึงกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ด้วยคะแนน 9.16% ขณะที่นักร้องหญิงแห่งปี 2558 คนไทย 18.89% ยกให้ราชินีดอกหญ้าต่ายอรไทย ที่คะแนนนิยมทิ้งห่างอันดับ 2 แบบเท่าตัวเลยนะคะ และเมื่อเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดก็พบว่าคนไทยทุกภาคและทุกระดับรายได้ เพศชายจริงหญิงแท้ คนวัย 60 ปีขึ้นไป รวมถึงผู้นับถือศาสนาพุทธ กลุ่มคนสถานภาพสมรสและหย่าร้าง ต่างพร้อมใจกันเลือกสาวต่ายอรไทยค่ะ ส่วนคนที่อายุต่ำกว่า 25 แต่ไม่เกิน 35 ปี หนุ่มโสดสาวโสด และคนมีระดับการศึกษาปริญญาตรี คนทำงานในองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ชื่นชอบดาแอนโดรฟิน ฟากกลุ่มที่นับถือศาสนาอิสลามโหวตให้หญิงลีศรีจุมพลนะคะ แล้วก็นักเรียนนักศึกษาเขาเชียร์คู่ดูโอเสียงดีๆนิวจิ๋วค่ะ ผลโพลที่ออกมาน่าจะตรงใจหลายต่อหลายคนอยู่นะคะ แต่ว่า อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือเห็นได้เลยว่านักร้องส่วนใหญ่ที่ติดโผนี้มาเนี่ยจะไม่ใช่นักร้องที่มีข่าวเช้า คือไม่ได้ดังจากการสร้างกระแสค่ะ เป็นเพราะผลงานของเขาที่ครองใจแฟนๆได้จริงๆ อย่างเงี้ยอยู่ทนอยู่นานเลย
เรียกได้ว่าเป็นนักร้องคุณภาพทุกอันดับเลยนะคะ